อยู่ดีมีสุขบุญในกำหนุนบารมีของตัวที่บวชมา นะเมตตาบุญริสิสุรนตอาสัมพุทธนะมาปะตัสสะระปะสะริสะระจัตระพรตเม มิเตปรยะ คนมีบุญ นะเมตตามุทากิโตอิติสุรนตอาสัมพุทธะนะมาปะตัสสัมพุทธะภะอิติสุสายะ ทีนี้จะมีตังอยู่ปีจอดีขึ้นเยอะแยะ
อืม
ที่กันเราจงสำเร็จนะเมตตาโมปุเรกายเวรโรระองค์ตริกาเกงสรนังพันตังพุทโธชิวหาวจังพระสิอเอเมตตานุปรยนะมาปตาสวุติติโสกุสาทเวนะเมตตาโมปุราธายานิวิกาโรพระยโอมตริกาเกงสรนังพันตังพุทโธชิวหาวจังพุทธังปุสิทธินะเมตตาโมไรเวรโรระจา นะเมตตาโมปุราธายาโรระอเอเมตตาโมระอาสัมพุทโธปุสาพระเมตตายะหวันตเมพุทธปุญญาโหระไรสัพพยะ พูนมูลมามูลมามูลมานาจาริตินามาปะตาสวิติสุขเสสิปเตสิวัตอาสัมพุสัพพะนามาปะตาอาสัมสุนามานาการนกรนกร อาสัมสุภูมูลมามูลจาริการหาเนี่ยฮะ นามาปะตาอาสัมสุภูสัพพะเมตตายะภิกเวเจโตพุทธสนิทเขแดงนามาปะตาติเจตุนิกริพุทธปุญญังธรรมะสุสัพพุทธะพุทธพระภูนมูลมา
พูนมูลมา
มูลมามูลมา
มูลมะมูลมา
นาชาริติ
นะชาลีติ
อแอ
อ้อแอ
เมตตา
เมตตา
นะโมพุทธายะ
นะโมพุทธายะ
นามาปตะอาสังโสพระสนิเจเดพุทธรุอิสิโสเมตยาอุตยกิงสรนังพันตังพุทโธชิวหาวจังปสิทธิขอบคุณครูบาอาจารย์เจ้ากรรมทรงครูบา อาจารย์ครูครูบาสวัสดีครับพระเจ้าพระนะเมตตาพุทโธระพุทธอาสังโสภูสาภูพะ ถ้าปอนนะ สัพพโรคาวินิมุตโตสัพพสันตาปวัติโตสัพพริริกันโตนิพุตโตจตุวังปวัสสาปิริโยวิวาจันตุสัพพโรโควินัสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีฆายุตาโรธัมมาวัตันติอายุโนสุขังปารังสุบนที่ปัจเจนทิสเนตทุยติกาวงศาได้มาลงหน้าทองซึ่งวันนี้เป็นวันปีใหม่เก่าก็ล่วงไปแล้วปีใหม่แก้วก็มาจุมาจอดมารับเรื่องในวันนี้นั้นซึ่งถือว่าเป็นวันมงคลแย่งที่เสน่ห์ที่พระจรินได้มาลงหน้าทองในวันนี้นั้นด้วยพระคุณทรพระผลเก้าหน้าสถาพรแม้ต้องการเสด็จประกันใดขอจงปันเสด็จขอจงปันเสด็จเทินแม่นวัจหิปันมาตะกาคือปันดาตั้งเงินคำเก่งจ้าตุรามาเทมาจะเรียนนักศึกษาตระขอสงความมุมัตตาโรธรรมาวัตันติอายุวโนสุขังปรังพุทโธพุทธังหักษาธัมโมธัมมังหักษาสังโฆสังฆังหักษาคนบิดรบรรดาหักษาปตตาโรธรรมาวัตันติอายุโนสุขังปรัง ความ ปีนี้ดีแน่ปีนั้นก็ดีแน่ๆ51ไปตัง12มีตัง51แค่52ดีขึ้นมัดมือก่อน พุทธคุณังธรรมะเตสัง สังฆรวันตุเมมิเตปยาสัมปิสุปุสาภพพุทโธพุทธังหักษาธัมโมธัมมังหักษาสังโฆสังฆังหักษาคุณบิดรบิดาพระศาสนาศาสนาคูณมุนมามุนมานาจารติอเอเมตตาพุทธอาสัมรเมตตายาสัมพุทธิสุปุสาวันตุเมเมตตายาพุทธะเมตตายาพุทธเมริยาอาสัมพุทธมาเตอ32ความความจะต้องทรงพระมันเป็นจุลเย็นจะนี้เป็นพอเจอพระเจ้าด้วยความสุขพุทโธรายะ
ก็วันนี้ก็ได้มาพบกับพระอาจารย์ออสพระอาจารย์อีกท่านหนึ่งที่ผมให้ความเคารพบูชาที่วัด เทพนิมิตมงคลนะฮะอำเภอบ้านตากจังหวัดตากนะครับอยู่ตากตกนะครับ ก็พระอาจารย์นี้นะครับที่ผมนำพระป่ากับพันตำรวจเอกอนุชิตลายลักษณ์มาร่วมทำบุญนะฮะ ก่อนนี้ก็พระอาจารย์ก็ได้สร้างกำแพงเสร็จแล้วนะครับกำแพงเสร็จแล้ว
กำแพง หลังคาศาลา
หลัง คาศาลาก็เสร็จแล้วนะครับนี่นะครับ
ใช่ เป็นที่น่าปิติยินดีอย่างยิ่งที่คณะของอนุชิตนายรักได้มาทำบุญให้กับแม่
ครับ ครับ ครับ
สมจิตนายรักเมื่อวันที่ 18 เมษายนที่ผ่านมาก็ได้เงิน
ครับ
300,000 กว่า
ครับ
จะเป็นที่น่าปิติยินดีก็ขออนุโมทนาบุญ
ครับ
กับอนุชิตกับบุญคุณของแม่ที่ได้มาทำบุญในวันวันเกิด
ครับ ครับ
ปิติมากเลย <laughs> แบบปลื้มยินดีเพราะได้เสร็จศาลาลงทีนี้ศาลานี่มีการตายกันเป็นก็ได้ใช้ทุกคนนะ
ก็เป็นศาลาอเนกประสงค์ไปเนาะ
ใช่
แล้วก็พระอาจารย์ก็จะมีสร้าง
นะ ต่อไปนี่ว่าจะสร้างซุ้มประตู
ทางประตูซุ้มประตูทางเข้านะครับซุ้มประตูทางเข้านะครับ
เป็นซุ้มประตูของ
ก็เดี๋ยวทางพระอาจารย์ก็จะออกแบบ
นะ
แล้วก็จะส่งมาให้ทางผมแล้วก็เดี๋ยวผมไปประสานงานกับ
นะ
พันตำรวจเอกอนุชิตอีกทีนะครับแล้วก็จะมี ทำเป็นใบฎีกาออกมานะครับเพื่อที่จะได้ญาติโยมจะได้ร่วมทำบุญเนาะสร้างซุ้มประตูนะฮะซุ้มประตูทางเข้าวัดถือว่าเปิดทางแสงสว่างธรรมะ
ซุ้มประตูใช่ ใช่ใช่
ก็
ทางเข้าวัดเข้ามาที่ทางเข้า
นี่นะครับ ฝากติดตามในช่อง YouTube ช่อง Sornor Channel นะครับฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆในช่อง YouTube ช่อง Sornor Channel ก็คลิปนี้ก็ขอขอบคุณแล้วก็นมัสการพระอาจารย์ด้วยครับ
อยู่ดีมีสุขรักษาสุขภาพ
ครับ
โชคดีปีใหม่ตลอดไป สนิทสนิทกัน